สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีรับชมสองของแม่ต้าพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็มาขายบักสลีพี่น้องพี่แหละทางดำพี่น้องเอ้ยออกมาทางดำพี่แหละมาขายแถวบ้านนะอันบ้านพ่อน้องแคนพี่แหละบ้านน้องนกเขียนนนชมพูเนาะแล้วก็มาใส่น้ำมันพี่น้องอันเอารถไปใส่น้ำมันซื้อเมื่อพร้อมอีกพี่น้องเอ้ยเด้ ซื้อน้ำมันเมื่อพร้อมเมื่อใส่อันจักดูดน้ำเฮาแหละพี่น้อง กะเบิ่งแหน่ซื้อบักฮ้อยซอยเขาเจ้าอีกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ซื้อเมื่ออันนั้นเพื่อแม่น้องเทนแหน่เพราะว่าอันป้าแม่น้องเทนเพิ่นก็อยากได้หั้นนะเฮาก็ซื้อซอยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยมาขายแต่ก็มีน้ำใจอยากซอยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ซอยซื้อเขาเจ้านำแล้วก็เซียนขี่รถใกล้ไปก็เห็นน้องอันนะน้องแพตตี้นะมะน้องแพตตี้กับน้องแนนนะมานั่งขายหมักโม่พี่น้องมันได้ข้างทางเลย เนี่ยเฮาก็เลยสิไปซอยเพิ่นอีกพี่น้องจักหน่วยสองหน่วยเฮาก็ดีก็ซื้อหลายก็เฮาก็คือเว้าหั่นแหละเฮาก็มาหาเงินคือกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็แต่ว่าก็สิซอยร้านอยู่ มาเห็นหนังคอกมอกขายหมักโมอยู่แคมทางหั่นเด้ต้นหมักม่วงนะเฮาก็เลยก็สิไปซอยอุดหนุนอันน้องแพตตี้ก่อนเฮาก็มาขายคือกันพี่น้องขายบักสลีแต่ว่าสิซื้อบักโมซอยน้องแพตตี้เพิ่นไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเมื่อวานนี่ได้ยินว่าเมื่อวานนี่เพิ่นก็ตัดบักสลีไปขายนำว่าซั่น แล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็เห็นเพิ่นมานั่งขายหมักโมแคมทางนี่นะพี่น้องเฮาก็เห็นน่ะก็สงสารหลานอยู่แล้วก็เลยสิไปซอยซื้อเพิ่นซื้อนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันน้องเพชรตี้น้องอันแนนมานั่งขายหมักโมน่ะแคมทางหมักโมเพิ่นปลูกเองดอกว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อเพิ่นก็อันบ่สบายเพิ่นว่าถามเพิ่นมื้อน่ะแล้วก็ลูกก็มานั่งขายหมักโมเมื่อวานนี่ก็ไปเลาะขายบักสลีว่าซั่นบักสลีดิบนี่แหละเพิ่นปลูกบักสลีเด้สวนเพิ่นพูนข้างทางนั่นแหละเพิ่นมาปลูกบักสลีแหน่หมักโม่แหน่น้องแนนว่าก็เลยน้องแนนมานั่งขายแคมทางเฮาก็สิไปซอยซื้อหมักโม่ซอยเพิ่นก็พี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องอ้าพี่น้องน้องแคนน้อยมานั่งขายหมักโม่ข้างทางป้าหมักโม่เพิ่นก็งามๆนี่นะฝากอุดหนุนอันหมักโม่ซอยน้องแคนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมานั่งขายหมักโมอ่ะหมากเท่าไรนี่นะน้องแคนฮะโหคือขายแพงแท้นี่มีแต่หมากสาวพันบ่ฮะหมากสิบพันก็มีเออแป๊ดเตอน้องเพชรตี้มานั่งขายหมักโมได้จักพันแล้วมานั่งขายมานี่นะบ่บ่น้องแคน
ก็ได้
หาก็ได้สี่สิบ โอ้ หาก็ได้ไปสี่สิบพันเพิ่นน่ะ มาใช้หมากสามพันหมากสิบพันมาเบิ่งดูหามามาบอกหญ้าดูหา แคนน้อย สำได้อันนี้นะ บ่ อะไรพอพอข้าบ่กล้าขายเลยบาทนี่ หวานบ่น้องแพท ฮะ โดยว่าซะ ใส่หมากอันอันซำนี้ได้หมากเท่าไรนี่น้องแพท สิบพัน อืมต้นนี้นะสามพัน อืมหมากโม่เพิ่นหากระปิดพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้นะหมากละสามพันว่าสัตว์น้องแฟนว่ะ อันนั้นนะหมากละสิบพัน อืมหมากโม่เพิ่นกัน มีแต่งามเออซอยอยู่ งามและซอยอยู่ แล้วอันอันหญ้าสิซื้อซอยหญ้าก็ดิ หญ้าก็เงินบ่หลายดอกหากอยาก อยากซอยบ่แม่นหยังดอก สุกอยู่บ่น้องแพทนี่ ฮะ สุกบ่ทุกหน่วย แคนว่าสิ อืม แม่ไผเข้าสวนน่ะแคน แม่ไผอยู่สวนน่ะ
แม่เจ้าเขาแปะ
เออมันบ่กินเครื่องปลูกว่ะน่ะ
กินใบมันนั่นแหละ
เออ จักให้มังโมน่ะ โมสองให้สองให้ใหญ่บ่ คนได้จักเทื่อแหละ จักโหลดละคนน่ะ
หมูสามโหลดไทย
เก็บได้สามโหลดหนึ่งบ่สองให้น่ะ
มัน หมูได้เลือกหา
เออ โอ้บ่ได้เลือกมาอากได้สามโหลดไทยเพิ่นน่ะ ไผชายอยู่สวนน่ะไผเผาสวนน่ะ เออพ่อจะเศร้าแล้ว เศร้าแล้วพ่อจะน่ะ เออ นั่นไงสามสี่ห้าไอ้น้อง มาขายหมักโม นั่งขายหมักโมข้างทาง มาใส่ถุงให้น้องแคน ย่าสิซื้อซอยนี่ อืม ทำนี่นะหมากละสิบบ่นี่ หมากละสิบยังเหลือสี่นี่ หาประกันสุกแม่นบ่ บ่น้องแคน หาประกันอยู่สุกนะ สุกว่าซั่น น้องแพตตี้หาประกันว่าสุก เอ้ยแพตตี้เอ้ย มาอยู่บ้านน้องลูกเขียนแหละ ขี้คุยแล้วแพตตี้นี่เนาะคันหญ้าบ่แว่นี่ก็คือสิบ่เอิ้นใส่นะเนาะ หัวอีกได้ อันนั่งขายหมากโมอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย หมากละเศร้าพันนี่น่ะ ฝากอุดหนุนหมากโมซอยน้องแคนนี่เด้อพี่น้อง ปัญหากะกู้ไม่ ป้าหมากโมนี่สีนี่บ่น้องแคนนี่นะ อ้าวหมากโมพันน้ำผึ้งบ่จักอันนี้นะ ฮะ
แม่น
ฮะ
แม่น
บ่โอ้หามาแต่ดนนะก็สิเห็นเพิ่นหอยไว้ไปนะ เออเพิ่นปาดหอยไว้อีกนี่นะ โอ้ หมากโมใจเหลืองใจสม
ไปชมมันไปเลย
แม่น หมากโมน้องแคนนี่ใจสมเด้อใจแปลกหมูได้หมากโมน้องแคนนี่หวานอยู่น้องแคนกินมั้งแหละ
ปาน
เหมาะ กินละหวานว่าซั่น อืม ย่าก็สิซื้อซอยเพิ่น ซื้อมา สู่อัน ซุมสาวๆเพิ่นกินก่อน หน่วยละสามพันหน่วยละสิบพัน ลูกมาขายพ่อแม่ยังเก็บหมากโมอยู่สวนว่าซะ สิขายให้ย่าจักหน่วยนี่น้องแคน บ่
โอ้
บ่ฮู้ โอ้ยผมก็บ่มีตัดอีเนาะมันใกล้สร้างบ่จังบ่ตัดผมนะน้องแคน
โห
บ่อนบ่อนตัดอยู่ใกล้ โอ้ยบ่มีเวลาไปตัดว่าซั่นฮะ
กูอยากตัดให้กูให้ตัด ตาเทือละ
อ้าว ปู่อยากตัดก็บ่ให้ตัด
เสียวนี่
ฮะ มาอันนี้แหละมาขายหมักสลีแต่มาซื้อบักโม่ซอยอัน ฮะ โหยก็ซื้อซอยก็เจ้า <laughs> เออเก็บเข้ากระสอบรถเลย ส่งย่างเจ้านะเอาไว้ใส่ให้ผู้ใหม่ซะ แล้วหญ้า หญ้าเสียนเอาใส่กระสอบเลยเลย นั่งลงน้องเพชรนั่งลง อ้าเต้าผู้ แม่ค้าขายหมักโม มาอุดหนุนซอยเพิ่นหาสิบพัน อ่ะ จะต้องหน่วยเออ สี่หน่วย เออเอาต้นนั้นมาแค่นั่นแหละเออหาหน่วย หน่วยละสิบพันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หน่วยละเศร้าคนเนาะ เอาก็อุดหนุนซอยเพิ่นหาสิบพัน
หน่วยหนึ่งได้
ฮะ
ซื้อสายร้าน
อ้าวแถมให้หน่วยหนึ่งเลยนะ อันสิแถมให้หน่วยหนึ่งมาซื้อซอยร้านหลายเพิ่นน่ะ อุดหนุนซอยเพิ่นแต่ของโง่เพิ่นก็ยังบ่หลายพี่น้อง ลองเบิ่งนี่นะนี่ไปตาสิแซ่บเนี่ย ใจมันนี่ ก็เลยลองมาแวะซื้อซอยซุเพิ่นเลยอาจสิเอามาซิมเบิ่งคันมันหวานมื้อหน้าสิมาแวะใหม่คันมันยัง
คันมันหมด
เออคันมันบ่เบิดก่อนยังแต่เท่านี้
แม่น
โอ้ยังแต่เท่านี้ว่าซั่นอยู่อันอยู่สวนน่ะเบิดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ เนาะมาฮอดแล้วบ่ หลานสาวก็มาลัด ผู้หลานสาวอีกก็มาลัดถ้ากินได้นี่น้องเคยได้กินนำ เห็นลำแลนมาลัดแล้วได้เพิ่นว่านี่ครับ อันวันเย็นหลอดเด้ ซองน้อยเบิดอันหนึ่งอะเพิ่นน่ะเบิดซองเพิ่นบ่กินไว้นะ <laughs> มาลัดไม่ใหญ่บ่ได้ซื้อหยังมื้อนี้นะ ซื้อแต่หมักโม่บ่ได้ซื้อขนมขนมจ้ะ หมักโม่ก็ซื้อซอยน้องแคนน้องแนนดอก
ช็อกโกแลต
น้องแพตตี้ดอก เพิ่นเห็นแล้วพ่อน้องย่าซื้อหมักโม่ซอยแน่ก็เลยแหว่
แบบช็อกโกแลต
หน่วยสิบพัน
ถ้าได้แบบช็อกโกแลตนะ
หน่วยสิบพันหน่วยเศร้าพันหน่วยใหญ่ก็เศร้า
หน่วยหาพันบ่มี
บ่มี เราขายอันหมดแล้วหน่วยนั่นน่ะเราขายหยกให้กระเจ้าไปแล้ว มักใจมันอยากสมๆดอกแล้วมาเอาลองเอาลองเบิ่งจังมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บดอก แต่อัน ฮะ
ใจสมแล้วอันยองย่อมแล้ว
สมบ่ มันสมบ่
เฮ้ยเอาว่าจากใจสม
เออเออใจมันสีสมๆได้ หากจังมันสิสมหรือมันสิหยังแล้ว นี่นี่น่ะมันสีนั่นแหละนะ
ซื้อมาจากหน่วย
นี่ หาหกหน่วยนี่แหละ เอาแบ่ง <laughs> เอาแบ่งเออเออแบ่งเลย เอาในนี่แหละสายบุญ ไปขายก็ซื้อ นะบางห้อยก็จะซื้อบางห้อยก็ซื้อห้อยซอยก็จะมานี่น้องอันแพตตี้เอิ้นเออเออลงลง ย่าซื้อมังโม่ซอยเนี่ยซื้อมังโม่อีกซอยได้จ้ะ
ว้าวมังงูแก้วแก้ว ซื้อ ให้แก้วหน่วยหนึ่ง งูมังงู
ขอเบอร์นะเอารถ เอารถหน่อยหนึ่งแบ่งกัน ให้เตี้ยวเอารถ
อยากให้ซื้อมาอยู่ว่ะก็สินัก
เอานักยังทะเลงเป่าค่ะกับ
ไปขาย
<laughs> ขาไปห้วยเต็มสติ้งไปแล้วขาไป
หมูไปขาย
อือขามาเลยปัด
เอาไม่ได้
ยังบานนี่
ไปแม่แก้ว
กระตาค่าเลย
เอาแม่หน่วยหนึ่งนะลูก
เอ้ามันไปน้ำบาดเนี่ยเอ้า
พันเด้อ
ลองเบิ่งจักสิสุกบ่สุกเอาแหละสู้เสียไปแล้ว <laughs> โอ้ย มาฮอดเลยพี่น้องผู้มาฮอดแล้วก็ซิมหมักโม่น้องแคนเออหมากนี่เป็นใจแดงเนาะ หมากนี่สิเป็นใจเหลืองนะนี่
เป็นยังไง
มาแบ่งให้สาวบัวไลไปละสองหมาก <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งไหม เอามาหาหน่วยกับแบ่งสาวบัวไล หกหน่วยสาวบัวไลเอาสองฮะ พอมียังสีขาวยังมาแล้ว ผักกาดปาดกินกับเขาว อัน แม่เฒ่ามอก แล้วก็นั่งลิ นางมอนแต่เช้า <coughs> แซ่บบ่
มันจะปัก
กินข้าวกินข้าวได้บ่ครับอาหารการกินกับเฮากันแน่นอนเลยนะ <laughs> มาแต่ขายบักซาลีกินบักโม่กับข้าว <laughs> แซ่บบ่สู้ยาปะลุงไหมลูก โชคดี
พี่แดง
โชคดีใส่คือบ่ทุยาปะลุงข่อยสิบ่ซื้อไม้จะกินอีกเทื่อหน้า อ่า
พี่แดงมีคนจับเลย
ฮะ
พี่แดงมีคนจับ
อ้าวสีแดงบ่มีคนจับไปไหนไหน
กินหมักแดงเลยไปกินหมักแดงหมักแดงจาง
อ้าว ติดใจหรือเปล่า ติดใจหมักเหลือง
เรากินหมักแดงเลยหมักใจแห้งหวาน
อ้าว
อีกโลกถูกไข่จะหัว
ติดใจหมักโม่น้องแคนแล้ว
ได้เถื่อแล้วมันไปเห็นอีจากใส่เขาถูกไข่
อ้าว แล้วกินกินจะแขว
พอแล้วโอ้ย
นี่เป็นนี่แหละ
เห็ดเขาเห็ดเห็ดเขาเห็ด
มันถูกไข่กู้ได้เลยนะคะมันถือไข่ด้านเขาค่ะ
ก็มือ ก็มือ
หรืออะไรมาปั้นเขาในกระตารถนะมาไหม นะ ลูกต้องเขาไป เขามากินของเรื่องคือเก่า
ไข่แบบนี้จะมาไวนะ
อ้าสีแม่กินเบิดนี่
เราจะมาค่ะ
ไปดิบเดี๋ยวมาไว้
เขากินประมาณสำนี้กูเรากิน
บอกเลย
กินหลาย
เนี่ย
โอ้โห เอาหมูปะนะ
ไอ้บอลเล็กแก้ว
อืมนี่จะสั่งก็เจ้าจีกิโลป่ะ
ไม่ใช่ใครเราก็ช่างหัวมัน
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี้พ่อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณค่ะส่งกดไลค์กดแชร์ส่งช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อน้องเขาส่งมาพี่น้องสวัสดี
ยังก็โถยป้า